คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เพื่อเป็นแนวทางในการนำไปใช้ เนื้อหาในคลิปเป็นการสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นประเทศไทย เป็นการคำนวณและเก็บสถิติทางคณิตศาสตร์ ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายในทุกกรณี ฝากกดไลค์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน กด Subscribe กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจแก่เราด้วยครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ มาพบกับสูตรหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับ กับสูตรรวยปัง2ตัวล่างสูตรที่1นะครับ ที่ในงวดที่แล้วเข้าในส่วนของ ตัวกลับนะครับ มันมา ปั๊บนะครับ ที่คำนวณได้ อันนี้นะ เดี๋ยวเอาให้ดู เนี่ยครับ ที่ได้35ครับ มัน ออก53นะครับ กับสูตรรวยปัง2ตัวล่างสูตรที่1นะครับ เรามาดูกัน นะครับ อันนี้ตั้งแต่ของงวดของ1กุมภาพันธ์นะครับ เรามาดู กันคร่าวๆแล้วกันนะครับ นี่ใช้กระดาษแผ่นเก่าอยู่เลย นะ ในวิธีการคำนวณครับแถวบนครับหลัก10ครับ หลัก10ของหลัก10หลัก10ของรางวัลที่1นะครับ คือดูสัญลักษณ์แถวบนก่อนนะครับ แถวบนก็คือ หลัก10ของรางวัลที่1ครับ บวกด้วยหลักหน่วยของ2ตัวล่างครับ บวกรวมกันได้เท่ากับเท่าไหร่เอ่ยได้เท่ากับ8 8บวก8บวก1คงที่ครับได้เท่ากับ9บวก4คงที่ได้เท่ากับ3บวก1คงที่ได้เท่ากับ4บวก2คงที่ครับได้เท่ากับ6ครับได้9 3 4และ6นะครับแถวบน แถวล่างครับหลักหมื่นครับคูณด้วย2ครับหลักแสน หลักร้อยครับคูณด้วย2นะครับ แล้วนำผล มาผลคูณบวกรวมกันครับได้เท่ากับ20ครับ8 2 16นะ2 2 4 16บวก4เป็น20 20บวก4ครับเป็น24ใส่4ครับ บวกอีก1คงที่ครับเป็น5ครับบวกอีก3คงที่ครับได้8ครับ บวกอีก5คงที่ครับได้3ครับ แถวล่างได้4 5 8และ3นะครับ4 5 8และ3ก็เราก็นำมาจับคู่กันนะครับ16กุมภาพันธ์ครับออก781403และ94นะ781403และ94 2ตัวล่างเลยนี่ไง9และ4มา นะครับ16 กุมภาพันธ์ครับออก7 8 1 4 0 3และ94นะครับคำนวณต่อครับแถวบนครับ หลัก10ครับของรางวัลที่1ครับบวกด้วยหลักหน่วยของ2ตัวล่างครับ0บวก4ได้4ครับ บวกด้วยเอาแถวบนกันนะครับ ได้4 4บวก1เป็น5ครับบวกเพิ่มอีก4ครับเป็น9บวกเพิ่มอีก1ครับเป็น0บวกเพิ่มอีก2ครับได้2ได้แถวบนได้5 9 0และ2นะครับแถวล่างกันบ้างครับ หลักหมื่นครับคูณด้วย2ครับหลักร้อยคูณด้วย2นะครับ8 2 16 4 2 8นะครับ16บวก8เป็น2 16บวก8เป็น20 16บวก8เป็น24ครับใส่4นะครับ4นะครับ4 16บวก16บวก16บวก8 16 4 2 16บวก8เป็น24 24บวก4ครับ16บวก8 16บวก8เป็น24 24บวก4ครับเป็น28ครับใส่8บวกเพิ่มอีก1คงที่ครับเป็น9ครับแล้วก็บวกเพิ่มอีก3เป็น2บวกเพิ่มอีก5คงที่ครับเป็น7ได้8 9 2และ7ครับ8 9 2และ7นะครับ1 มีนาคมครับออก8 7 5 9 3 8และ98ครับ9และ8ครับ9มาบน8มาล่างอันนี้นะครับเข้ามาตรงๆอันนี้ นะครับเห็นไหมครับหนึ่งว่าถัดมาถูกต้องนะครับ1 มีนาคมครับออก8 7 5 9 3 8และ98ครับแถวบนก่อนนะครับ หลัก10ของรางวัลที่1ครับบวกด้วยหลักหน่วยของ2ตัวล่างครับ8 8กับ3เป็น11 11บวก1ครับเป็น12ใส่2ครับบวกเพิ่มอีก4ของที่ครับได้6บวกเพิ่มอีก1ของที่ครับได้7บวกเพิ่มอีก2ของที่ครับได้9ครับได้2 6 7และ9ครับ2 6 7และ9นะครับแถวบนแถวล่างกันบ้างครับหลักหมื่นครับของรางวัลที่1คูณด้วย2นะครับบวกด้วยหลักร้อยรางวัลที่1คูณด้วย2นะครับ7 2 14 9 2 18 18 14บวก18เป็นเท่าไหร่เอ่ยเป็น32 32ครับบวก4คงที่ครับ เป็น46ครับใส่6ครับ บวกเพิ่มอีก1คงที่ครับได้7บวกเพิ่มอีก3คงที่ครับได้0บวกเพิ่มอีก5คงที่ครับได้5ได้6 7 0และ5ครับในแถวล่างนะครับ แถวบนกับแถวล่างนำมาประกบกันครับ16 มีนาคมครับออก503 446และ77ครับ77ครับ7มาบน7มาล่างครับเห็นไหมครับ2ตัวล่าง16 มีนาคมครับ503 446และ77นะครับ แถวบนก่อนนะครับ หลัก10ของรางวัลที่1ครับบวกด้วยหลักหน่วยของ2ตัวล่างครับ4บวก7เป็น11ครับ11 11บวก1ครับเป็น12ใส่2ครับบวกเพิ่มอีก4ครับเป็น6บวกเพิ่มอีก1คงที่ครับเป็น7บวกเพิ่มอีก2คงที่ครับเป็น9ครับได้2 6 7และ9ครับ2 6 7และ9นะครับเราดูแถวล่างกันบ้างครับ แถวล่างครับหลักหมื่นครับคูณด้วย2ครับหลัก ร้อยรางวัลที่1ครับคูณด้วย2 0คูณ2ได้0ครับ4 2เป็น8ครับ บวกรวมกันได้8ครับ8บวก4ครับเป็น12ใส่2ครับ บวกเพิ่มอีก1คงที่ครับเป็น3บวกเพิ่มอีก3คงที่ครับได้6บวกเพิ่มอีก5คงที่ครับได้1ครับ2 3 6และ1นะครับแถวบนและแถวล่างนำมาประกบกันนะครับประกบคู่กัน นะครับ16พฤษภาคมครับออก051 095นะครับและ22นะครับ2มาบนครับ2มาล่างนะครับที่คำนวณไว้ข้างบนนะครับ16พฤษภาคมครับ051 095 22นะครับแถวบนกันก่อนนะครับ แถวบนครับหลัก10ครับของรางวัลที่1ครับบวกด้วยหลักหน่วย2ตัวล่างครับคือ2 9บวก2 9 10 11ครับเป็น11 11ครับบวก1คงที่ครับเป็น12ใส่2บวกเพิ่มอีก4คงที่ครับได้6ครับบวกเพิ่มอีก1คงที่ครับได้7บวกเพิ่มอีก2คงที่ครับได้9ครับได้2 6 7และ9ครับ2 6 7และ9แถวบนนะแถวล่างกันบ้างครับหลักหมื่นครับคูณด้วย2หลักร้อยรางวัลที่1คูณด้วย2นะครับ5 2 10 0คูณ2ก็ได้0ครับ5 2 10 10ได้ผลรวมเป็น10ครับ10บวกอีก4คงที่ครับเป็น14ใส่4ครับ บวกเพิ่มอีก1คงที่ครับได้5ครับบวกเพิ่มอีก3คงที่ได้8ครับบวกเพิ่มอีก5คงที่ได้3ครับได้4 5 8และ3ครับแถวล่าง แถวบนและแถวล่างนำมาประกบคู่กันครับ1มิถุนายนครับออก8 3 1 5 6 7และ24นะครับ24ใช่ไหมครับ2มาบน4มาล่างเลยไหมครับ1มิถุนายนครับออก8 3 1 5 6 7และ24นะครับแถวบนก่อนนะครับหลัก10ของรางวัลที่1ครับบวกด้วยหลักหน่วยของ2ตัวล่างนะครับ6กับ4เป็น10ครับ10บวกด้วย1คงที่ครับเป็น11ใส่1ครับ บวกเพิ่มอีก4คงที่ครับได้5บวกเพิ่มอีก1คงที่นะครับได้6บวกเพิ่มอีก2คงที่ครับได้8ได้1 5 6และ8ครับ1 5 6และ8นะครับเราดูแถวล่างกันบ้างครับ แถวล่างครับหลักหมื่นครับคูณด้วย2นะครับหลักร้อยของรางวัลที่1คูณด้วย2นะครับ8 3 2 6ครับ5 2 10 6 6กับ10นะครับเป็น16 16บวก4ครับเป็น20ใส่0ครับ บวกเพิ่มอีก1คงที่ครับได้1ครับบวกเพิ่มอีก3คงที่ครับได้4บวกเพิ่มอีก5คงที่ครับได้9ครับได้0 1 4และ9ครับ แถวล่างและแถวบนนำมาประกบคู่กันครับ16มิถุนายนครับออก0 5 1 5 1 6 9 6 7ครับและ64นะครับ6มาแถวบน4มาแถวล่างครับที่คำนวณไว้นะครับ16มิถุนายนครับ5 1 6 9 6 7และ64นะครับ แถวบนกันนะครับหลัก10ของรางวัลที่1ครับบวกด้วยหลักหน่วยของ2ตัวล่างนะครับ บวกด้วย6กับ4เป็น10ครับ10บวก1ครับเป็น11ใส่1ครับบวกเพิ่มอีก4คงที่ครับได้5บวกเพิ่มอีก1คงที่ครับได้6บวกเพิ่มอีก2คงที่ครับได้8ครับได้1 5 6และ8ครับ ในแถวล่างบ้างครับหลักหมื่นครับคูณด้วย2หลักร้อยคูณด้วย2นะครับของรางวัลที่1 2 1 2 9 2 18ครับ18 19 20 20บวก4ครับเป็น24ใส่4บวกเพิ่มมี1คงที่ครับได้5บวกเพิ่มมี3คงที่ครับได้8บวกเพิ่มมี5คงที่ครับได้3ได้4 5 8และ3ครับ4 5 8และ3แถวบนและแถวล่างนำมาประกบคู่กันนะ1กรกฎาคมครับออก3 4 7 2 5 8ครับและ2ตัวล่างออก83นะครับ83 8มาข้างบนครับ3มาข้างล่าง1กรกฎาคมครับออก3 4 7 2 5 8ครับและ83นะครับ แถวบนครับหลัก10ของหลัก10ของรางวัลที่1ครับบวกด้วยหลักหน่วยของ2ตัวล่างครับ5บวก3เป็น8ครับ8บวก1เป็น9ครับ บวกอีก4คงที่ครับเป็น3บวกอีก1คงที่ครับเป็น4บวกอีก2คงที่ครับได้6ได้9 3 4และ6ครับ9 3 4และ6เรามาดูแถวล่างกันบ้างครับ หลักหมื่นครับคูณด้วย2หลักร้อยของรางวัลที่1คูณด้วย2นะครับ4 2 8 2 2 4 8กับ4 8 9 10 11 12 12บวก4ครับเป็น16บวก4คงที่ครับเป็น16ใส่6ครับ บวกเพิ่มอีก1คงที่ครับเป็น7บวกเพิ่มอีก3คงที่ครับได้0บวกเพิ่มอีก5คงที่ครับได้5ครับได้6 7 0และ5ครับ6 7 0และ5ในแถวล่างนะครับ เดี๋ยวนำมาประกบคู่กันนะครับ โอเค นะครับ นี่16กรกฎาคมครับ63ออก873 286ครับ2ตัวล่างออก8 2ตัวล่างออก53ครับเห็นไหมครับ เนี่ย เมื่อกี้ออก53ใช่ไหมครับงวดที่เราออก53 3มาบนครับ5มาล่างครับ โอเคเรามาดูคำนวณในงวดที่เรารอคอยนะครับ แถวบนก่อนนะครับ หลัก10ของรางวัลที่1ครับบวกด้วยหลักหน่วยของ2ตัวล่างครับ8บวก3เป็น11นะครับ11ครับบวก11บวกด้วย1คงที่ครับเป็น11บวก1คงที่ครับเป็น12นะครับ บวกด้วย4คงที่ครับเป็น บวกเพิ่มอีก4ครับเป็น6บวกเพิ่มอีก1คงที่ครับเป็น7ครับ บวกเพิ่มอีก2คงที่ครับได้9ครับได้2 6 7และ9นะครับเอาทีละแถวนะ แถวบนได้2 6 7และ9นะครับแถวล่างกันบ้างครับ หลักหมื่นครับของรางวัลที่1คูณด้วย2นะครับ7 2 14บวกด้วยหลักร้อยรางวัลที่1ครับคูณด้วย2 2 2 4นะครับ14บวก4เป็น18นะครับ18บวกด้วย4คงที่ครับ18 19 20 21 22 22ครับใส่2ครับ2บวก1คงที่ครับเป็น3บวกด้วย3คงที่ครับเป็น6บวกด้วย5คงที่ครับเป็น1ครับได้2 3 6และ1ครับ เมื่อนำมาจับคู่กันก็จะได้ดังนี้ครับ
สวัสดีครับเมื่อคุณเข้าสู่ช่อง YouTube นะครับหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับคุณกดปุ่มติดตามนะครับมันจะขึ้นคำว่าติดตามแล้วก็ปุ่มสั่นกระดิ่งนะครับที่รูปกระดิ่งแล้วก็กดเลือกทั้งหมดเลย นะครับแล้วกดเลื่อนดูนะครับจากบนลงล่างได้เลยนะครับว่าเราชื่นชอบและชอบในสูตรไหนนะครับแล้วก็กดไปที่รูปภาพได้เลยนะครับแล้วก็กดรับชมรับฟังได้เลยนะครับ เพื่อนำไปประกอบการตัดสินใจในสูตรต่างๆนะครับในการเลือกซื้อลอตเตอรี่นะครับเมื่อเสร็จแล้วฝากปุ่มกดไลค์ด้วยให้ผมด้วยเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะครับขอบพระคุณมาก
ได้อันนี้เป็น2ตัวล่างนะครับ2 2 2 3 2 6 2 1 6 2 6 3 6 6 6 1 7 2 7 3 7 6 7 1นะครับ ไม่ทราบว่าชอบคู่ไหนกันบ้างเอ่ย2 2 2 3 2 6 2 1 6 2 6 3 6 6 6 1 7 2 7 3 7 7 6 7 1เหลือ9อีกอันนึง9อันนึงครับ92ก็ว่ามันตกไป93 96 91ครับ โอเค ครบแล้วนะครับ ก็ ถ้าไงก็ลองเลือกไปใช้ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ แชร์ขึ้น Facebook แล้วก็ในไลน์ได้นะครับ อันนี้เป็นสูตรรวยปัง2ตัวล่างสูตร1นะครับ ที่เข้าต่อเนื่องจากงวดที่แล้วนะครับ เดี๋ยวติดตามในสูตรถัดไปครับ สวัสดีครับ